ดูความเคลื่อนไหวที่บ้านจันทร์ส่องหล้ากันหน่อยนะครับ เพราะวันนี้มีการเปิดบ้านต้อนรับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชาตามที่นัดกันเอาไว้ว่าจะมาเยี่ยมคุณทักษิณหลังจากได้รับการพักโทษปล่อยตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศล่าสุดณตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามกับผู้สื่อข่าวเราคุณนิจการแววคล้ายหงส์รายงานสดเข้ามานะครับ เชิญครับ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะสมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีกัมพูชาและอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะคะเรียกว่าเป็นแขกคนสำคัญคนแรกของบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะที่มาเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรนะคะนอกเหนือจากครอบครัวหลังจากที่นายทักษิณนั้นได้รับการพักโทษตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโดยบรรยากาศที่บริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะก็มีสมเด็จฮุนเซนนะคะเดินทางมาถึงที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อราวหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะซึ่งมีรายงานนะคะว่านอกจากมีการเยี่ยมนายทักษิณในวันนี้แล้วก็จะมีการทานอาหารกลางวันร่วมกันด้วยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าก่อนที่สมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีกัมพูชาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาจะเดินทางมาพบนายทักษิณนะคะมีตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดและสน.บางพลัดเข้ามาจัดระเบียบการจราจรและผู้สื่อข่าวที่มาปักหลักเกาะติดสถานการณ์ค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะรถเบนซ์ทะเบียนขอไข่จอจานเก้าเก้าห้ารถของนางสาวแพทองธารชินวัตรขับเข้าไปภายในบ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะซึ่งนางสาวแพทองธารนั้นนะคะจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมต้อนรับและทานอาหารเที่ยงร่วมกับสมเด็จฮุนเซนด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีขบวนรถของสมเด็จฮุนเซนขับมาถึงหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าโดยมีรถทั้งหมดห้าคันค่ะซึ่งคาดว่าสมเด็จฮุนเซนนั้นนั่งอยู่ในรถเบนซ์ป้ายทะเบียนรอเรือสามสามห้าห้าค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าหากย้อนกลับไปก่อนที่สมเด็จฮุนเซนจะเดินทางมาถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าปรากฏว่ามีอดีตคนเสื้อแดงนางบังออนแซ่เหลียงและนางณภัสสรบุญรีนะคะเดินทางมาที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าโดยนำร็อกเก็ตเป็นภาพนายทักษิณคู่กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและภาพถ่ายคู่กับนายทักษิณมาโชว์ให้กับผู้สื่อข่าวนะคะทั้งคู่บอกว่าต่อสู้เพื่อนายทักษิณมากว่าสิบปีแล้วแต่ว่าวันนี้นั้นหมดศรัทธาเพราะว่านายทักษิณกลับไปร่วมกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมจึงรู้สึกคับแค้นใจค่ะย้ำว่าไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้เกลียดนะคะเพียงแต่เลื่อมศรัทธาแล้วเท่านั้นค่ะ จากนั้นนะคะไม่นานนะคะก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางมุ่งหน้ามาที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะคะทำให้ตำรวจในบริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะต้องนำแผงเหล็กมากั้นไม่ให้มีการประจันหน้ากับอดีตคนเสื้อแดงโดยกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มนี้อ้างว่าบ้านของพวกเขานะคะอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้าซึ่งเป็นซอยเดียวกับบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะวันนี้พวกเขาขอมาให้กำลังใจนายทักษิณและบอกว่าดีใจที่นายทักษิณนั้นกลับมาประเทศไทยโดยทั้งหมดใช้เวลาเพียงไม่นานอยู่เพียงแค่สิบห้านาทีก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับค่ะ ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าในช่วงเที่ยงวันนี้นะคะต้องบอกว่ายังมีผู้สื่อข่าวนั้นปักหลักรออยู่ที่บริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อเกาะติดสถานการณ์นะคะโดยกำหนดการนะคะที่นายฮุนเซนจะเยี่ยมนายทักษิณนะคะคาดว่าจะอยู่ที่นี่ราวสามชั่วโมงก่อนที่ในช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกานะคะก็จะเดินทางกลับและทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าในช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณนิจการนะครับรายงานสดเข้ามาแน่นอนว่านักข่าวเองก็ต้องปักหลักอยู่ด้านหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าไม่สามารถเข้าไปสำรวจตรวจสอบภายในบ้านได้ว่าการพบปะเจอกันของคุณทักษิณกับคุณสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมีการพูดคุยอะไรกันอย่างไรหรือไม่แต่ก็คงต้องรอว่าอาจจะมีคนในบ้านเนี่ยมีการนำภาพมาเผยแพร่อย่างคุณนุ้งอิงอย่างเงี้ยอาจจะมีการโพสต์ภาพอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวสมเด็จฮุนเซนเองจะได้โพสต์ไหม
อ่า
เพราะตอนเดินทางมายังโพสต์เลยนะคะ
ครับ
เราอาจจะได้เห็นบรรยากาศภายในบ้านหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะคะ
อืม ซึ่งการมาเยี่ยมเยียนครั้งนี้เนี่ยได้รับการยืนยันว่าเป็นการเยี่ยมหลังจากที่คุณทักษิณได้รับการพักโทษ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเยี่ยมเนื่องจากว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงๆได้รับการยืนยันเรื่องนี้จากคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ได้เห็นอดีตนายกกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมคุณทักษิณถึงที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม ค่ะ
ก็เพราะว่ามาเยี่ยมแบบนี้เป็นการยืนยันไง
อ๋อ
ว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงๆนะครับแล้วทั้งสองท่านก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานนะครับทั้ง ส่วนตัวแล้วก็ในฐานะที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นอดีตผู้นำประเทศด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นการยืนยันว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆอ่ะลองฟังช่วงนี้หน่อยนะครับ
ก็ธรรมดาที่เห็นว่าเพื่อนมี ป่วยไข้นะครับก็เหมือนเรามีเพื่อนป่วยไข้เราก็อยากไปเยี่ยมท่านฮุนเซนก็เป็นเหมือนกับท่านทักษิณก็เป็นเพื่อนกันในทางนานาชาติก็เป็นเป็น ประเทศที่เคยทำงานร่วมกันมาอย่างดีเพราะนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ ก็ยิ่งชัดเจนเลยนะครับว่าเนี่ยก็มาเยี่ยมเพราะเขารู้ว่าป่วยก็มาเยี่ยมนะครับ